สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์ที่ช่องน้องอูนำชัยเด้อครับผม ครับ วันนี้ก็จะมีแนวทางตัวเลข เป็นแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับผม ของอาจารย์พานทองเด้อครับผม อาจารย์พานทองครับ เลขเพิ่นนี่เผลอบ่ได้เด้อครับพี่น้องครับผม เพราะว่าหนึ่งครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ถือว่าเป็นเซียนที่ว่าคัดกรองตัวเลขแล้วครับผม โดยเฉพาะเลขวิ่งหรือว่าเลขจับคู่เพิ่นจะให้อย่างละหางครับพี่น้องเนาะ ตามที่ได้พี่น้อง FC ก็ได้เห็นผลงานของเพิ่นแล้วครับผม บางเทื่อก็เข้าวิ่งล่างครับผม หรือว่าวิ่งบนครับพี่น้องเนาะ ส่วนมากอาจจะเป็นเลขวิ่งเด้อครับผม เข้าดีมากครับผม ก็เลขล่างก็ถือว่าเดินดีคือกันครับผม ครับ ก็มีเข้าตรงๆก็มีเด้อครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นงวด 14 หรือว่า งวดล่าสุดนี่ก็มีครับพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านี้ครับผม ก็ติดไว้เด้อครับผม โดยเฉพาะเลขสายวิ่งครับ วิ่งล่างนะครับ เลขจับคู่ล่างนี่แหละครับผม เอาในงวดวันที่ 1 มีนาคม 67 ครับผม ไปตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ เป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับผม ของอาจารย์พานทองเด้อครับพี่น้อง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์พานทองครับ เก้ามาเชียร์ อูนำชัยก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับเก้ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับเก้ามาเชียร์ นำเชียร์ และก็อูนำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
ครับ เก้ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์
ครับ
พานทองครับ
ว่างแล้ววะ
ครับ ว่างแล้วครับผม
ครับ
ครับ บาดนี้ครับ โค้งสุดท้ายคัดกรองแล้วครับผม บาดนี้
ครับ
โค้งสุดท้าย มีการเปลี่ยนแปลงบ่ครับผม
มีการเปลี่ยนแปลงอยู่
ครับ เลขเด่นนี่บ่มาหรือบ่ครับผม
อันนี้เด็ดแล้ว เด็ดมากแล้วนะ
อันนี้เด็ดแล้วครับผม
ครับ เอาไป 890 ก่อน
890
ครับ
890 นี่ เลขติดบน เลขติดบนนี่บ่ครับ
ครับ เลขติดบน
น่าจะมาบ่ครับผมบัดนี้
ครับ ครับ เพราะเบิ่งสูตรมันก็มาข้อง
วนเวียน
395 นะ มันสูตรเดียวกัน
ครับ 395 มันก็จะมาเดินดีนะเนาะครับผม
เอา ครับ เอา วิ่งก่อน
ครับ
วิ่ง 5 บน หลัก 10
วิ่ง 5 บน
ครับ
หลัก 10
ไปจับคู่
จับคู่
458
458
ครับ
458ครับผม
ครับ มาข้องเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
ไปออกอยู่ภาคใดก็คือเก่าหั่นล่ะ หวยเฮาคำนวณได้มันก็ออกคือเก่า
ครับ บ่ว่าสัญจร
ใช่
หรือว่าอยู่นนท์กับบ่เป็นหยังนะครับผม คือเก่า
เออ
ครับ
เอาล่างมาดิ
ตัดเล่นครับผม
วิ่ง 6 หลัก 10
วิ่งล่าง 6 หลัก 10
จับคู่
จับคู่
63
63 เม็ดเดียวครับผม ครับ บ่ว่าออกอยู่หม่องใดก็คือเก่า
ครับ คันคันบ่มา 63 ก็เป็น 37 เนี่ยแค่นั้นแหละ
โอ้ หนึ่งวันถ้าบ่มา 63 ก็จักสิมาตัวใดติ
มา 37 แค่นั้นแหละ
37 ครับผม
ครับ
กัน 37
ครับ
ติดไว้หลายแล้วบ่ครับผม 63 นี่
เอาลอตเตอรี่ไว้สองใบ
โอ้ ครับ ลอตเตอรี่ไว้สองใบแล้วครับผม
ครับ
63 เม็ดเดียว กัน 37
แต่นี่ตาสิเล่นไว้เยอะอยู่เด้
458
ครับ 458 อะ
458 นี่ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้อง 458
ครับ
หลัก 10 5 ครับผม
ครับ
ไม่ต้องกลับก็ว่าได้ครับพี่น้อง
ครับ พลาดบ่ได้ พลาดบ่ได้หวยตัวนี้
ครับผม พลาดบ่ได้
ครับ
คัดกรองแล้ว
ครับ
งวดนี้สูตรติดบนล่างน่าจะมีเห็นป่ะครับผม โอ้ เลยติดบน
ครับ ครับ น่าจะมีให้เห็นครับ
890 นะครับพี่น้อง
ครับ
ครับ 890 ต้องมีให้เห็น ตอนนี้ 8 ดังมากเลยครับผม
ครับ ดัง ดัง ดังมาก มันก็บ่หลุดดอก 8 อะ
มาได้คือเก่า
ใช่
ครับ ดังมาก มาได้เหมือนเดิมครับพี่น้อง
ไปได้ย่าย ไปได้ย่ายอ่ะ
ก็ไข้แน่แล้วครับผม ไข้อยู่
เออ
ครับ ก็ไปให้หมอเพิ่นเอาพลาสเตอร์ออกครับผม
เออ
ครับ ก็ถือว่าไข้แน่อยู่ครับ ก็เหลืออีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งนี่ก็
อย่าฟ้าวข้างนั้นเอาไว้ก่อน
ครับ
ให้ข้างนี้มันหายดีก่อน
ตอนแรกก็สิผ่าสองข้าง ว่าสิย่างได้บ่เนาะบาดเพิ่น
บ่ได้ ผ่าสองข้างบ่ได้
ครับ
ต้องให้ข้างนี้หายก่อนจึงไปผ่าใหม่
ครับ ตามนั้นนะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายครับผม
ครับ อาจารย์
ก็มาฟันธงให้แล้วครับผม
ลงไว้มื้อแลงนี่เด้อ หรือมื้อนี้เด้อ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวลอตเตอรี่เขามาแล้ว
ครับ
ครับ
ลอตเตอรี่ก็ 63 เนี่ยครับพี่น้องเนาะ หรือว่ารางวัลใหญ่ 458 ครับ
ครับ
ก็สิขอบคุณอาจารย์พานทองส่ำนี้เด้อครับผม
ครับผม
ส่ำนี้ครับผม ครับ
ครับ
อยู่ดีมีแฮงครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม โค้งสุดท้ายอาจารย์พานทองก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขเด้อครับผม ครับ เลขติดบนครับพี่น้อง สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดี ปีกายนี่เดินดีมากครับพี่น้องเนาะ สูตรนี้ครับ 890 งวดนี้ครับผม ต้องมีให้เห็นครับ 890 ต้องมีให้เห็นครับ สำหรับเลขวิ่ง เลขวิ่งบนครับพี่น้อง จริงๆ สูตรนี้ก็บ่แม่นสูตรที่ว่ารู้กันเด้อครับผม พอดีว่างวดนี้มาชนกันครับพี่น้องเนาะ เผอิญว่าคำนวณได้คือกันครับ สูตรนี้ได้ 890 คือกัน กับสูตรที่ว่าเอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยครับผม ครับ คนละสูตรครับ เอา วิ่งบน 5 หลัก 10 ครับ วิ่งบน 5 หลัก 10 จับคู่ 458 ครับ หรือว่าเลขสองตัว 58 ครับพี่น้อง สองตัว 58 มาที่เลขล่างเด้อครับผม วิ่ง 6 หลัก 10 ครับ จับคู่ 63 ครับ กัน 37 ครับพี่น้อง กัน 37 เอา ท้ายคลิปนี้ เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์พานทองไปนำกันครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ